ตัวเล็กช่องเล็กบางคนกดติดตามไหมาอยากจะรูว่าเขาจะพูดอะไรเราจะหาเรื่องอะไรเขได้ไหมคนคนนี้แม่นไหมแม่นไหมแม่นไหมจะหาเร่งกันได้หมังโทรศัแกออก้อันนี้คือมืเข้าใจไหมค,ครับ แกต้องักษาบอกมาแมตต่ต้อรีบอกมาเข้าใจไหมนี่ทั้งหัวผมนี่เข้าใจไหมเนอะบ่เคยเห็นก็นว่ามันแม,ม่นหมึกซักนี่บ่หรือบมกโอลิเวอร์ไอ้เจ้าบ่หรือลูกเคยพันยันสมัยบ่หรือบมกหนวดบ้านเอ,อื้อท้อนเก่าอยู่บ่ที่มันใหญ่ามาอยู่นี่ปลักมุดหน้าบ้านเข้าใจไหมเข้าใจไหมนะมีทุนลงนันกพระเจ้าบ่ฮะชุมม่พรเจ้ามีทุนลงนันกพระเจ้าบ่บ่มีเห็นมาเออ เข้าใจไหมอย่าหาเรื่องกันเข้าใจไหมท่านพอดีได้ได้การถือพลังคนนะอันนี้แค่แค่ฟังจากตัวนี้ได้ไหมหรือคนจากตัวนี้มา,าซื้อเลยเข้าใจไหมได้แล้วบ่อยากหาเรื่องไผ่เข้าใจไหมเข้าใจไหมล่ะได้ดูใจวะดูอยากเพลงนั่นวะเดี๋ยวสิลองสฟังเนะ เคยยินมาบ่เคยเห็นมาเออละความเกรงใจเป็นสมบัติของผู้ดีความเกรงใจเป็นสมบัติของผู้ดีเราไปเบื้งตัวนี้สมาชิกเพลงเพลงนี้ความเกรงใจเป็นสมบัติของผู้ดีแล้วบุคคลคนนี้หรือว่าคนที่มีความเกรงใจคนอื่นหรือพี่แกเยอะที่สุด เขาเป็นลูกเต้าเหล่ากอใครเขามาจากที่ไหนเชื้อชาติวงศ์ตระกูลเขาเป็นใครมาจากไหนเขาถึงได้มีความเกรงใจคนอื่นมากกว่าเกรงใจพรรเมียเขาหรือภรรยาเขาจำไว้นะครับนะนะความเกรงใจเป็นสมบัติ เกรงใจเป็นสมบัติของผู้ดีแล้วไปเบิ่งตัวนี้สมาชิกเพลงเพลงนี้ความเกรงใจเป็นสมบัติของผู้ดีแล้วบุคคลคนนี้หรือว่าคนที่มีความเกรงใจคนอื่นหรือพี่แกเยอะที่สุดเขาเป็นตุ๊กโกเต้าเหล่าคอใครเขามาจากที่ไหน ภยเขาหรือภรรยาเขาจำไว้นะครับนะนะแล้วก็ชี้เข้าหาตัวเองหน่อยนะนะเหมือนนายชัดเจนว่าซี่ของหาจะขวางนะครับเด้ออย่าซีเข้าไปหาคนอื่นไปเลยเด้อจำไว้นะครับเด้อนายชัดเจนเป็นใครอยากรู้จักไหมนี่ครับไปเลยยุนาบ้านล้านสองเก้าเลยครับใหญ่มากหนึ่งสองสี่ หา้าหกหกียวแล้วครับยายเด้อเห็นบ้านเขาเจ้าขี้ร้อนไก่ก็ว่าต้องไปเ่้เด้อกรเด้อเด้อครับเด้ออยู่น้ากันมาหมาะไ่แม่เด้อเด้อควเห็ดความสะอาดเด้อเป่าจะสื้อหะถ้าเป็นลูกคนอ่วยแ้่เด้อทรัพย์สมบัติมหาศาลเด้อจะไหมเด้อเสื้อผ้าซื้อยุตเจ็ดตัวครับระเห็ดยัง ครจะไปคุ้นสองสิบอาทิตย์หนึ่งสาย,ยางละสุดอยู่บ้านจะของบริหารงานบริหารธุรกิจของพอของแม่ของจะขวงไม่ต้องบริการพนันให้มันยุ่งยากหรือให้ยุ่งยากเครจะไปนะครับเด้อบอกเกิดเรื่องเกิดเล่าเด้อจำไว้นะครับเด้อพอแม่ีิน้องคนไทยแล้วก็ทัวโลกเด้อเสียงดังฟังชัดปะฮะเด้อ